สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเนตรในรายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้คุณครูเนตรจะมาพูดถึงพระราชประวัติของพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือว่าพญาลิไทยค่ะ พระราชประวัติของท่านจะเป็นยังไงนั้นอยากให้นักเรียนเนี่ยลองไปรับฟังกันดูนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูพระราชประวัติของพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือว่าพญาลิไทยกันนะคะ พระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือว่าพญาลิไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยในลำดับที่ 5 ค่ะ เด็กๆ คะ เรามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของท่านในแต่ละด้านๆกันนะคะ ด้านแรกค่ะ คุณครูเนตรจะพูดถึงด้านการเมืองการปกครอง พระมหาธรรมราชาที่ 1 นะคะ ท่านทรงฟื้นฟูและปรับปรุงบ้านเมืองในด้านการป้องกันราชอาณาจักร ทรงดำรงฐานะเป็นพระมหาธรรมราชา โดยนำหลักทศพิธราชธรรมของพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการปกครองค่ะ ค่ะเด็กๆ แล้วด้านต่อมานะคะ ก็คือด้านศาสนาค่ะ ในช่วงที่พระองค์ทรงครองราชย์พระองค์ทรงมีความเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ในขณะที่พระองค์ทรงครองราชย์พระองค์ได้ออกผนวชที่วัดป่ามะม่วง พระองค์ทรงสร้างและบูรณะวัดหลายแห่ง มีการสร้างพระพุทธรูปที่งดงามมากมาย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การสร้างพระศรีศาสดา สร้างพระพุทธชินราช และสุดท้ายเลยค่ะ สร้างพระพุทธชินสีห์ค่ะ ด้านต่อมานะคะของพระมหาธรรมราชาที่ 1 ก็คือด้านอักษรศาสตร์ค่ะ พระองค์นะคะทรงมีความรู้แตกฉานในเรื่องของพระไตรปิฎกค่ะ และทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องไตรภูมิพระร่วง เพื่อสอนให้ประชาชนทรงยึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา มีการเกรงกลัวต่อบาป ทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว ซึ่งมีส่วนในการสร้างความสงบสุขให้กับอาณาจักรสุโขทัยเป็นอันมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้ถึงพระราชประวัติของพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือว่าพญาลิไทยกันไปแล้ว นักเรียนสามารถนำเอาคุณธรรมแบบอย่างของท่านนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ